ต้องบอกว่าทำเอาชาวเน็ตร้องกรี๊ดเมื่อแจ็คแฟนฉันนั้นได้ประกาศเปิดตัวแฟนใหม่ กลางอินสตาแกรมเป็นถึงนางเอกช่องดัง เรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่มากความสามารถสำหรับเฉลิมพลที่คำพรธีระวงศ์หรือแจ็คแฟนฉัน นักแสดงชาวไทย มีผลงานที่สร้างชื่อเสียงครั้งแรกจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน ต้องบอกว่าทำเอาชาวเน็ตร้องกรี๊ดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาแจ็คแฟนฉันนั้นได้ประกาศเปิดตัวแฟนใหม่ กลางอินสตาแกรมเป็นถึงนางเอกช่องดัง โดยแจ็คแฟนฉันได้โพสต์ภาพคู่ ใบหม่อนกิติยาจิตภักดี นางเอกสาวป้ายแดงจากทางช่องแปด พร้อมระบุข้อความว่า รักเธอนะใบหม่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอบคุณที่ทำให้เราหยุดเที่ยว แอท ใบหม่อน ดอท เค เจ ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีและคอมเมนต์แซวอย่างมากมาย เช่น หวานเจี๊ยบ เฮ้ย ไรฟระ น้องยิ้มพี่ก็ดีใจ ยังโทรหาผมอยู่เลยเมื่อวานขณะที่พี่คนสนิทอย่าง มดดำคชาภา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ช็อต feel ว่า มีคนดีๆแล้วก็อย่าเหี้ยปรับปรุงสันดานให้มันดี แต่ถ้ามึงเปิดตัวเพื่อมาขายของกูรู้ทัน พวกมึงถ้ามึงจะปวดเข่าผิวแห้งตัวเหม็นกระดูกมีปัญหา ดูแนะนำให้มึงไปหาหมอดีกว่ามาออกรายการนะ